สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้อยู่กับช่อง
แก๊งค์หลอยสี chanel สวัสดีจ้าน้องฝนจ้า
Channel สวัสดีจ้า น้องรักจ้า มื้อนี้อยู่กับเฮาสองคนเนาะจ้ะ
จ้า
คนอื่นไปไสเบิดน้องฝน
ไอ้เฟิร์นอยู่หลังกล่องเขาบ่กินหอยแครง
ไอ้เฟิร์นบ่กินหอยแครง
แม่นจ้ะ
บ่คนอื่นกะหนีไปเล่นอยู่กรุงเทพเนาะจ้ะ
ลิงกินหอยแครงบ่เป็นเลยนะ ลิงแสม
<laughs> ลิงสแหม เอาวันนี้เฮาก็มีเมนูตำหอยแครงใส่กุ้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่ ไอ้ข้าวปุ้นนำเส้นข้าวปุ้น มีแคบหมูพร้อม แดงๆแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องมาชิมก่อน กรอบๆได้ยินข่าวว่าน้องฝนมักหอยแครงแม่นบ่
ค่ะ
ก็เลยยอมเขาแม่นบ่
<laughs>
แซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ หวานอยู่เด้ กุ้งลวก แซ่บบ่น้องฝน
จ้ะ
อยากสิบอกว่าน้องฝนเป็นคนตำเองกับมือเลยมื้อนี้
<laughs>
เพิ่นอยากแห้งซะแล้วแม่นบ่
แม่น
หอยแครงมีแต่ตัวสดๆเลยเด้ แซ่บ กินอ่างให้เพิ่นล่ะกินอ่างให้เพิ่นเลย เริ่มเผ็ดแล้ว อ้ายเริ่มเผ็ดแล้ว ห่วยๆ เอิ้นพี่น้องเพิ่นมากินนำแหน่น้องฝน
มากินนำกันเด้อจ้ะ
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านสุนหม่อนจ้ะ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์จ้ะ
อือหือแซ่บ เผ็ดบ่ น้องฝนเป็นคนตำพริกแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ตำเองเผ็ดเอง อือหือ อื้อหือแซ่บ
อืม
แคบหมูบ่ล่ะ
จ้ะ
นี่ อ่ะ อื้อหือ เผ็ดพี่น้อง อื้อหือ แคบหมูก็กรอบกรอบ เริ่มเผ็ดแล้ว แดงจึ่งครึ่งเนาะ อืม
เผ็ดเด้บัดนี้
นี่ส่วยข้าวปุ้นใส่ คนมักข้าวปุ้น อื้อหือ
ซี้ซาด
ฮะ
ซี้ซาด
สิซาด อืม อ้ายใส่3นิ้วแล้วตอนนี้
<laughs> หานิ้วเลย
บ่มันสิคือไอ้เพิ่นตืม อ่า อื้อหือเบิ่งหอยแครงพี่น้อง ลวกแบบแดงๆเลย อื้อหือ อร่อยอะ
อู้
หอยใหญ่
โอ้ยเผ็ด
กินหลายๆล่ะท้องใหญ่ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เข้าช่องนี้เลยเนาะ
จ้ะ
เข้าได้ช่องแม่แม่นบ่ อื้อหือ หอยแครงหวานหวาน แซ่บบ่
ได้
เอ้ยเผ็ด ไอ้ปวดขาเลยนี่ จักนาทีแล้ว อู้ตากล่องก็ได้เนาะ
มันแก่
จักนาที
จักโอเค
กินไปอีกให้ได้ฮอด
หาหมดบ่ดอก
เออกินไปเรื่อยๆ
ปวดขาไปเลยนั่งโต๊ะนี่
นั่งกัน
แซ่บอ่ะ
กำลังได้2 นาทีหนึ่ง
เออ ไม่ว่าดอก อืม
ตากล่องเฟิร์น มันต้องเจออ้ายแกล้งอีก คือคลิปปวดขี้อะลาได้เบิ่งบ่
ก็บ่นะ
นั่นแหละ มันหากินแกล้งแกล้ง
บ่กินหอยแครงอยู่แล้ว
เอาล่ะไปคลิป จ้ะ ถ้าว่าจาใดบ่สุภาพ เฮาสองคนก็กราบขออภัยพี่น้อง FC ไว้ณที่นี้ด้วยเนาะจ้ะ มื้อนี้อาจสิเงียบๆแหน่ เขาเจ้าพากันไปกรุงเทพเบิด <laughs> หน้าตา อ่ะ ถ้าอยากเฮ็ดคลิปหยังกะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เนาะจ้ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้แก๊งค์หลอยสีนำเนาะจ้ะ
จ้ะ
เฮ้อเผ็ด สำหรับพวกเฮามื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อียะ ไปไป
กดแม่
โอ้ย ไปนะ